จ้า มื้อนี้แม่ยายต้อยก็มาจำศีลอยู่วัด แต่ว่าก็ถ่ายรูปคือสิบ่ผิดศีลดอกติเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายรูป มาจำศีลอยู่วัดกับหมู่สี่ห้าคนนี่แหละพี่น้อง เป็นวัดป่า วัดป่าทาวลีเฮา ก็มีปู่ศิวลี พระสาวกพระพุทธเจ้า ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภ ขอโชคขอลาภนำเพิ่น เพิ่นก็บูชามาประดิษฐานไว้ สักการะบูชากราบไหว้นี่ล่ะจ้ะ พระสีวลี เอตทัคคะ ผู้มีเลิศ ผู้มีลาภเป็นเลิศ นะคะ มาไหว้สักการะบูชา แล้วก็สิมีของโบราณพี่น้อง อันนี้สิเป็นโป่ง ที่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า พระทางโป่งแลง นี่แหละจ้ะ คือโป่ง ปุ่นห้อยห้อยเพิ่นเอาไม้ทาง เพิ่นก็จะทางโป่งหม่องนี้จ้ะ ทางปุ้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 ง ทางโป่ง นี่แหละเพิ่นว่า พระถางโป่งแลง นี่แหละคือโป่ง <coughs> มันสิเอาไม้มาจ่อฮู จ่อฮูสองข้าง โป่งอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดแต่โบราณนานมาพี่น้อง มันยังอยู่ มันเป็นโป่งยังอยู่จ้ะ ก็เลยเอามาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง เพิ่นว่าโป่งแลงว่าซั่น ทางโป่งยามมื้อเช้ามื้อแลง ทางโป่งเพิ่นสิ ก็สิคือมีอันนี้ ต่อไปก็สิพาไปไหว้พระ เป็นเทิงศาลา ญาติโยมเพิ่นก็ได้ฮังนกมาแต่ไฮ่แต่นา เพิ่นก็เอามาแขวนไว้ แขวนไว้ถ้าเบิ่ง ว่าเพิ่นคืองามแท้ฮังนก เพิ่นสิเฮ็ดอยู่ถ้ำบัดนี้พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดอยู่ถ้ำ ในถ้ำเด้ เพิ่นเห็นเพิ่นก็เอามา อันนี้ทรงนี้ ทรงนี้เบิ่งไกลๆจะเป็นรูปหัวใจ เป็นรูปหัวใจ เป็นรูปหัวใจพี่น้อง เปิดประตูเข้าไป มาพักผ่อนสมอง มาชาร์จแบตเตอรี่มื้อหนึ่ง ร่มเย็น ก็มาสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นวันพระ 8 ค่ำ วันพุธที่ 8 ที่ 9 เดือนสิงหาคมพี่น้อง เจ้าค่ะ มาไหว้พระนำกันเด้อเจ้าค่ะ พระพุทธรูปเพิ่นก็ประดิษฐานไว้ น่าเคารพเลื่อมใสเจ้าค่ะ เวลาก็สิเงียบงบสงบ ร่มเย็น เพิ่นสิเป็นวัดป่าเจ้าค่ะ พี่น้อง เพิ่นเป็นวัดป่า เพิ่นก็สิมีระฆัง ซุมื้อนี้เพิ่นบ่ทั่งโป่งเนาะเจ้าค่ะ เพิ่นสิมีระฆัง มีระฆัง เอาไว้ถ้าเคาะสัญญาณ อันนี้ก็เป็นกองสาดที่ญาติโยมเอาไว้ เอ้า อันนี้เป็นระฆังน้อย ระฆังน้อย เพิ่นเอามาแขวน อันนี้เป็นฆ้อง ฆ้องพี่น้อง ฆ้อง บรรยากาศรอบวัดก็ร่มรื่น พี่น้องเอ้ย สากเขียว เป็นแล้วเองเครือ เป็นเครืออันวรเพชร บ้านเฮาก็เอิ้นเครือข้าวฮ้อเนาะ แต่ว่าเป็นเถาวรเพชร เป็นสากเขียวให้เฮาเป็นอย่างดีเลยพี่น้อง เป็นสากเขียว ดูแล้วก็สบายตาสบายใจ เฮาก็ปาทั้งบ้านถิ่มไว้ มื้ออื่นเฮาก็จั่งไปต่อสู้ใหม่เจ้าค่ะ คลิปนี้ก็บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจ้า